สำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ที่โสดนะครับมาดูกันเนาะตั้งแต่กลางเดือนนะครับกลางเดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภานี้นะครับ มาดูกันเนาะว่ามันจะออกทรงไหนนะก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะเขาบอกว่าเอ้ยคุณเองเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะเจอใครอยู่เหมือนกันนะครับมาเขาเรียกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตของคุณนะครับอย่างน้อยเนี่ยคุณเองเนี่ยคว้าโอกาสนี้เอาไว้เนี่ยนะครับไม่เสียหลายนะครับแต่เขาบอกว่ามาดูไพ่ใบต่อไปเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคนที่ชอบคนที่ใช่นะครับนะอย่ารีบด่วนจนเกินไปในเรื่องของความรักนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเจอกันนี่ไปเลยจัดกันเลยนะไม่โอเคนะครับต้องบอกว่าต้องค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์บางทีเนี่ยถ้าอะไรที่ว่ามันเร็วเกินไปนะครับไม่ว่าจะเรื่องการเรื่องเซ็กเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยเร็วเกินไปไม่ส่งผลดีนะครับกับตัวคุณเองนะอย่างน้อยเนี่ยขอให้คุณเอง ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปนะครับนะอย่ารีบร้อนเกินไปนะครับมาดูคนที่มีคู่กันบ้างนะครับว่าคนที่มีคู่เนี่ยในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่สามใบจงมานะมาแล้วมาแล้วนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ต้องขบคิดกันนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าอะไรเนี่ยมันจะง่ายดายไปซะทุกอย่างนะปัญหาในชีวิตคู่เนี่ยมีนะแต่แค่ว่าคุณเองเนี่ยนะต้องรู้จักแก้ไขมันนะครับอย่าให้ความหลงความรักเนี่ยมันบังตาซะจนเกินไปนะครับมันจะก่อให้เกิดทุกข์ได้นะครับนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่นะครับในเรื่องของความรักหรือบางทีเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหถ้ารักเนี่ยก็ รักได้แต่อย่าหลงนะครับพอมันหลงแล้วมันจมดิ่งไปเลยเนี่ยมันจะก่อให้เกิดผลเสียนะและอะไรเนี่ยบางอย่างเขาเรียกว่า ปัญหาบางอย่างเนี่ยก็ทำให้มัน ชัดเจนนะอย่าคลุมเครือนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับต้องเปิดใจซึ่งกันและกันนะไม่งั้นเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่มีครอบครัวเนาะยังไงยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับ